สวัสดีครับผมดีเจบอมจกมกขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร Happy นะครับวันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับอยากให้ท่านให้ผู้ชมนะได้รับได้รู้ตอนนี้ผมขาสั่นมากเลยนะครับด้านหลังของผมตอนนี้นะครับไม่ใช่ปากจิ้งจกนะครับแล้วไม่ใช่ปากตุ๊กแกนี่คือปากจระเข้ชาละวันนี่เองผมอยากจะไปนะตรงนี้แต่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้รับได้รู้นะครับว่าที่นี่นะฮะมีการปลูกพริกไทยด้วยตอนที่เราจะไปเนี่ยนะเราต้องไปหาเจ้าของศูนย์และผู้ แนะนำก่อนมาฮะเชิญเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่จริงๆฮะขอบคุณครับที่ให้ทำรายการโอ้โห นะฮะเดี๋ยวเรามากันที่นี่ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองพิจิตรเป็นเทศบาลเมืองพิจิตรนี่เองนะครับในพื้นที่ตรงนี้เจอเจ้าของศูนย์สวัสดีคัร
คร บสวัสดีคัรับ
บ สวัสดีพี่นัทด้วยครับผมแหม นะครับอันนี้เรานะฮะยินดีต้อนรับสู่เมืองพิจิตรเทศบาลเมืองพิจิตรนะครับตรงนี้เขาเรียกอุทยานเหรอพี่
ใช่ครับอุทยานบึงสีไฟ
อุทยานบึงสีไฟพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับผมวิทยาโพม่วงเจ้าของศูนย์จังหวัดพิจิตรนะครับ
นี่นะฮะและอีกท่านครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมณัฐกรสังสอนเป็นตัวแทนกอแก้วจังหวัดพิจิตร
ครับผมนี่นะฮะเรามาอยู่ตรงนี้และบอมอยากจะบอกนิดนึงครับว่าที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ใช่นะครับ นี่คือ Harley Davidson นะครับพี่ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็น
ครับ ครับผมผมเป็นสมาชิกอยู่กลุ่มอิมมอร์ทอนไทยแลนด์ครับผม
อยู่กลุ่ม Immortal Thailand นะครับซึ่งนะครับอยู่มาแล้ว
ครับผม
ยี่สิบสี่ ปี
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้ ยี่สิบสี่ ปีของกลุ่ม Immortal Thailand และอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของ
อิมมอร์ทอน ใช่ครับ
กลุ่มชาละวันไรเดอร์ครับ
ชาละวันไรเดอร์ผม
จังหวัดพิจิตร
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะซึ่งซึ่งสองกลุ่มนี้มารวมกันตรงนี้ได้นะฮะเป็นอะไรที่เป็นพันธมิตรอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับอยากให้พี่บอกนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้ชาวเกษตรกรของเราได้ใช้กอแก้ว
ครับผม ครับผม ครับ
ตอนนี้ใช้กับเพื่ออะไรครับ
อ๋อในจังหวัดพิจิตรเราเนี่ยมีพืชหลายชนิดมาก
ครับผม
ก็มีทั้งข้าว
ข้าว
ส้มโอ
ส้มโอ
มะปราง
มะปราง
อ่าแล้วก็
พริกไทย
พริกไทยพริกไทยเนี่ยเป็นเหมือนเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราได้ไปเจอมาแล้วเขาเอาไปใช้แล้วได้ผล
อ่ะ โอ
นะครับคือ
้
เนื่องจาก background ของคุณลุงเนี่ยทำสวนมะปราง
ครับ ครับผม
แล้วมีอยู่ปีหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ผลผลิตอะไรมาก
ครับ
นะครับก็เตรียมปลูกพริกไทยแซมเพื่อจะโค่นต้นมะปรางทิ้ง
อือโหมีการโค่นต้นมะปรางด้วย
นะครับ อ่า ทิ้งนะครับแต่พอมาเจอกอแก้วท่านแล้วล่ะครับ
นะฮะ ครับ
ลุงบอกว่ามะปรางผมก็ไม่โค่นพริกไทยผมก็ปลูก
เอาเก็บไว้
ถูกต้องครับ
เพราะนี่คืออยู่ในเกษตรพอเพียง
นี่ ใช่ก็ตรงนี้ครับผมเลยอยากให้พาดีเจบอมเราไปดูสวนของเขาดีไหมมันจะมัน
และ อ๋อ
สวยงาม
ผมว่านะเกษตรพอเพียงหลายๆคนนะปลูกอย่างเดียวพอเสียก็เสียอย่างเดียว
เสียอย่างเดียวใช
แต่ถ้าปลูก่ มีพริกไทยมีปาล์มนะแล้วก็มีส้มโอด้วยแต่ถ้าส้มโอเสียพริกไทยยังอยู่
ครับ พริกไทยยังอยู่
อ่าแล้วก็ปาล์มยังอยู่
ใช่ อะไรประมาณนั้นครับ
โอ้นี่คือพืชผสมที่ดีมาก
ใช่ครับ
นะฮะแต่อันนี้ที่เราจะไปเจาะกันเนี่ยคือ
พริกไทยครับ
พริกไทยวันนี้เสนอตอนพริกไทยเดี๋ยวเราไปกันเลยครับจะขึ้นไปด้วยกันเอาหมอยไปมา
ครับผม
อ่าอันนี้เรารถใหญ่เราไม่ขึ้นฮะเราขึ้นรถเล็กและไม่ใช่รถเล็กธรรมดารถเล็กฮาร์เลย์เดวิสันนะครับไปแล้วไปเลยครับ จอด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 โอ้ยพี่สุดยอดเลยทีเดียวโอ้ย โอ้ยนี่ถึงแล้วนะพี่ ถึงแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นไงหมวย
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้พี่จอดรถก่อนนะแล้วเราจะเข้าไปอยู่ในสวน พริกไทยกัน ดีไหมไปยัง
ไป ไปค่ะ ไปกันเลย
ลุย ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เรามายืนอยู่ในไร่พริกไทยแล้วนะครับยืนอยู่กับเจ้าของด้วยคุณลุงชื่ออะไรครับ
อ่าสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลย
อ่าผมสมนึกมีช้างครับ
ครับผม
อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่
ครับ
หมู่เจ็ดตำบลขมังอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ
ครับผมนี่นะฮะเราออกมาจากปากจระเข้
อ่าแควจระเข้
นะจากบึง
บึงสีไฟ
บึงสีไฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่นัทก็ดีแล้วก็พี่วิทย์ก็ดีที่เรามากันตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูไร่กัน
ไหนครับคุณลุงบอกพริกไทยผมเห็นแต่มะปราง
นะ เออ ไหน ไหนพริกไทย
จริงๆแล้วพริกไทยอยู่ข้างหลังครับพริกไทยอยู่หลังอยู่
อ๋อพริก
อ๋อ
ข้างหลัง
คือคือจะทำเห็นเห็นว่าเดินมาจะเป็นแถวยาว
เป็นแถวอ่า
แถวยาวทั้งหมดกี่ต้น
อ่า ทั้งหมดตอนนี้มันมีประมาณสามร้อยกว่าต้นตกสี่ร้อยต้น
สามร้อยกว่าต้นอ่ะเดินมาเลยเดินมาเลยมาเดินมาฮะเดินมาเข้ามาทางนี้เลย นะฮะโอ้แล้วต้นอะไรบ้างครับอยู่ข้างคุณลุงครับเนี่ย นี่นี่อะไรบ้างครับ
อันนี้มามายงชิปครับ
มะยงชิดอ๋อแต่ที่เน้นๆตอนนี้ลุงอยากให้มาดูพริกไทย
ครับ
นะฮะพริกไทยนี่ทำการใช้กอแก้ว และทำให้เกิดอะไรมหัศจรรย์ขึ้นครับ
เอ่อช่อครับช่อและใบใบใบเขาเขียว
ช่อ ใบเขียว
ครับแล้วก็เขาก็จะแทงช่อออกมา
อ่าฮะแล้วก็แทง
ที่ใช้
เดี๋ยวก่อนแทงช่อเดี๋ยวขอลุงยืนนี้เลยครับ
ครับ
นี่นี่แทงช่อเป็นแบบนี้
ครับ
เป็นแบบนี้
ครับ
แล้วมีการเก็บเกี่ยวไปแล้วเหรอครับ
ครับผม
กี่ครั้งแล้ว
สี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้งนะครับขออนุญาตถามว่าฉีดไปกี่ครั้งด้วย
โอ้จำไม่ได้นะฮะ
จำไม่ได้แล้ว
เจ็ดวันสิบวันฉีดเจ็ดวันสิบวันฉีดเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็ประมาณถ้าขนาดขนาดนี้แล้วจะพักจะพักไม่ฉีดฮะ
ครับผม
เพราะเขามีเขามีเกสร
มีเกสร
อ่าช่วงมีเกสรเราจะพักประมาณประมาณสักสิบวันสิบสองวัน
จะพัก ครับผม
แล้วเราค่อยๆมาฉีดใหม่
นะ อืมนะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นณตอนนี้นะครับที่เห็นว่าแหว่งแหว่งนี่เพราะว่า
นะครับ
เก็บเกี่ยว
ครับผม
นะมีการเก็บเกี่ยว
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีการเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาระยะนานแค่ไหนครับ
อ่าประมาณอีกสักสิบห้าวันนะครับ
สิบห้าวัน
อ่าประมาณ
สิบห้าวันถึงจะเก็บอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ๋อนี่คือการเก็บตลอดเลย
ตลอดครับ
ก่อนหน้านั้นที่ลุงไม่ได้ใช้กอแก้ว เกิดอะไรขึ้นกับพริกไทยบ้าง ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ใช้กอแก้ว
จริงๆแล้วลุงลุงใช้มาตลอดเลยนะ
ลุงใช้
อ่าตั้งแต่เล็กๆเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มเลย
อ่าตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
โอ้โห
เพราะว่าลุงรู้จักกับกอแก้วมาตั้งก็เมื่อปีกายแล้วครับ
ครับ
หลังเมื่อเมื่อปีกาย
อ๋อ เมื่อปีกาย
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะฮะตอนต้นปี
อือฮึ ครับผม
ลุงก็ดูทีวีแล้วก็เอ๊ะแบบเอ๊ะมันใช้กับพืชได้ทุกอย่าง
ใช่ทุกชนิดด้วย
นะครับ
ครับผม
และที่สำคัญมันเปิดตาดอกได้
เปิดตาดอก
อ่า
ไม่เข้าใจ ผมเป็นคนกรุงเทพจะไม่รู้เลยตาตาดอกคือ
อ่าขีดสะสมให้เขาออกดอก
อ๋อ
หมายความว่าเขาแตกใบอ่อนพริกไทยเนี่ยจะแปลกกว่ากว่าไอ้
ครับ ทุกพืช
ไม้ไม้ไม้ผลทั่วไป
ครับผม
เวลาเขาแตกใบอ่อนแล้วเนี่ยเขาจะมีช่อนำมาเลย
ครับ เขาจะมีช่อ
อ่าติดตามมาด้วย
ครับผม
นะครับ
นะฮะแล้วยังไงต่อครับ
ลุงก็สั่งเอามาใช้
อ่าฮะ
มาใช้ก็ฉีดตั้งแต่เล็ก
อืมตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ๆอ่าตั้งแต่เริ่มปลูกเลยฮะตั้งแต่เริ่มปลูกเลย
ครับผม
ลุงก็ฉีดมาเลยเจ็ดวัน
เจ็ดวันฉีดทีสิบวันฉีดที
อ่าเจ็ดวัน อ่าประมาณนี้ครับ
นะครับ
แล้วเขาก็ออกมาเรื่อยนะ
อ่ะฮะ
ออกมาเรื่อยเลย
มีอะไรเอ่ยที่ทำให้ลุงมั่นใจขนาดนี้ถึงมาใช้กอแก้ว
ก็ดูในทีวีนะครับ
ดูในทีวี
อ่าดูในทีวีว่ามันมีพืชผลหลายๆอย่าง
ครับ
แล้วก็เขาก็ใช้ตัวเนี้ย
อืม
แสดงว่าผลผลิตเขาดีมากๆเลย
อืม
นะครับและที่สำคัญก็
นะครับ
อ่ามันไม่ใช่สารเคมี
ถูกต้องครับ
ที่ลุงไม่ชอบเลยไอ้ไอสารเคมีเนี่ยมันมัน
อ่ะฮะ
เอ่อมันกระทบไม่ได้
ทำร้ายร่างกายนะฮะทำให้ผิวนะฮะแล้วก่อเกิดมะเร็งด้วย
ว่ากันเถอะ อ่าใช่ครับ ครับผม
อันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับทีนี้ลุงก็ใช้มาเรื่อยๆนะฮะทีเนี้ย
ครับใช้มาเรื่อยๆเลย
ใช้มาเรื่อยๆจนเกิดมีผู้นำ เกิดมีผู้นำใครเป็นผู้นำ ที่ลุงแบบว่าเอาเอามาให้ลุงอยู่ข้างผมไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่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 อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม พี่นัทนะครับพี่นัทซึ่งเป็นผู้นำนะฮะให้คุณลุงได้เอาสินค้ามาให้นะตอนนี้เป็นไงครับตอนแรกคุณลุงเขาเห็นเรา
คือต้องขอบคุณทางหัวหน้าศูนย์ครับ
ครับพี่นัทด้วยเขาบอกคุณพี่นัทอ่าบอกพี่วิทย์อ่าพี่วิทย์บอกพี่นัทมา
เพราะว่า ครับเขาช่วยแนะนำให้ลุง
ครับ
ด้วยครับ
ด้วยนะแต่ก็ลงพื้นที่นี่คือพี่นัทลงพร้อมกันกับ
พร้อมกันครับ
กับพี่วิทย์เลยโอ้โห
ใช่เราเราจะตีคู่กันตลอด
โอ้โหนะฮะกลุ่มชาละวันไรเดอร์กับอิเมทอนไรเดอร์นะฮะซึ่งเป็นพันธมิตรที่ดีมากเลยนะครับเอามาคือมาหาลุงลุงงงไหมครับโอ้ขับ
เพราะว่า ใช่
chopper มาหาเฮ้ยใคร
ตอนนั้นยังตอนนั้นยังคุณยัง
ยังใช่ไหม
จะงงวันเนี้ย
ไม่เห็น
จะงงวันนี้นะ นี่คือกลุ่มใหญ่เลยนะครับสองกลุ่มนี้นะครับซึ่งซึ่งชาวฮาร์เลย์นะและชาว
นะครับ
biker ไทยใจรักแผ่นดินเนี่ยเขารู้จักกันหมดเลย นะครับแล้วก็มาใช้นะฮะผลิตภัณฑ์กอแก้วนะฮะทีนี้บอมขอถามอีกนิดหนึ่งเกิดผลอะไรกับดินเราด้วยไหม
อ่าดินร่วนซุย
ดินร่วนซุย
ครับผม
อ่านี่สำคัญเลยท่านผู้ชม
ดินดินดินร่วนซุยฮะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับอ่าดินร่วนซุยอย่างไรนะฮะ
ดินจะร่วนซุย นี่เนี่ยเนี่ยรอยรอยรอยผมฉีดเนี่ยฉีดลงดินนะ
ครับผม
ผมจะฉีดลงดินด้วย
อ่าฉีดลงดินแล้วมีมันมีไส้เดือนไหมลุง
มีครับมี
มี
อ่าเนี่ยเนี่ยนะขุดใช่
ก็อย่างที่ชาวเกษตรกรเห็นถ้า
นะฮะ
ถ้ามีไส้เดือนเมื่อไหร่ก็คือดินสมบูรณ์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
นะฮะอันนี้คือดินดินจะร่วนซุยมากเนี่ยท่านผู้ชมแล้วจะไม่เกิดเกาะหนาแน่น ถูกไหมครับ
ครับ
นะครับมีการผ่าแล้งไหม
เออมีครับมี
มี
มีครับ
ส่วนมากเดี๋ยวขออนุญาตลุงลุงลุงกัดโอ้โหลุงไปแล้ว <laughs> ทีนี้การผ่าแล้งของคุณลุงเนี่ย นะฮะมันเป็นอย่างไรบ้างเกิด ประสบภัยยังไงบ้าง
จริงๆส่วนลุงไม่มีนะ
นะฮะไม่มี
หมายถึงผ่าแล้งเอ่อหมายความว่ามันก็ไม่เป็นไรอะนะ
ครับผม
เพราะน้ำเรามีสปริงเกอร์ให้ตลอดทั้งปี
อ
นะครับ
ืม
แล้วก็ฉีดกอแก้วเนี่ยตลอดเลย
อืมฮึ
แต่ก็ไม่เห็นเป็นไรนะเขาก็ปกติอย่างเงี้ยครับ
อือฮึแต่ที่ผมเห็นคุณลุงทำ พริกไทยเนี่ยนะไม่ได้แค่พริกไทยอย่างเดียวอย่างที่พี่
ใช่ครับ
พี่วิทย์บอกนะฮะพี่วิทย์นี่พอเพียงอย่างชัดเจนนะฮะอย่างอย่างอย่างพี่วิทย์เนี่ยจุดมุ่งหมายของพี่วิทย์คืออย่างไรบ้าง
คือเน้นให้เกษตรกรชาวจังหวัดพิจิตรเราเนี่ย
ครับ
หันมาปลูกพืชหลายอย่างหรือพูดง่ายๆก็คือเกษตรบานี่
ครับ
เดินตามรอยทฤษฎีของพ่อหลวงเรา
อ่า
นั่นแหละฮะ
นะครับ
เพื่อว่าอย่างที่คุณลุงพูดเกริ่นๆไว้เมื่อต้นรายการเมื่อกี้ว่า
ครับ
พยายามให้มันหมุนเวียนได้ทุกอย่างในพื้นที่ที่มีอยู่แต่ละเดือนเราจะเก็บเกี่ยวอะไร
อืม ครับ ครับ
อะไรแบบนี้ครับ
อืมฮึ
เพื่อตรงเนี้ยถ้าคนเราเกษตรกรเราปลูกพืชในเชิงเดี่ยวถ้ามันล้มก็คือล้มเลย แต่ถ้าอย่างเนี้ยอย่างคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนนะก่อนหน้าใช้กอแก้วคุณลุงบอกว่าจะโค่นมะปรางทิ้งแล้วมายงมายงชิดเนี่ยทิ้งเพราะว่าใช่
อืม มายงโอ้จะโค่นเลยเหรอ
จะโค่นนะครับ
เพราะว่า
ไม่ออกดอก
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 ใช่
ไม่มีลูก
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกแล้วใช้กอแก้วไหมครับ
นะ นั่นแหละครับพอเขามาเจอกอแก้วอ่ะ
อ่าช่วงช่วงช่วงที่ปลูกใหม่ๆไม่ได้ใช้
อ๋อ อ๋อไม่ได้ใช้ครับผม
อ่า นั่นแหละครับ
เมื่อเมื่อปีที่ผ่านมาห้าเจ็ดนี่ใช้เต็มๆเลยครับกอแก้ว
อ่า เนี่ยพอมาใช้กอแก้ว
อืม ปั๊บ
ผลผลิตคุณลุงว่าไป
โหดกดกมาก
เป็นยังไงผลผลิต
ดกมากลูกสวย
ลูกสวย
ผลใหญ่
ผิวผิวเนียน
ผลใหญ่
ผิวเนียน
เนียน
เนียนมากๆเลย
อื
แถวชาวบ้านเนี่ยพ่อค้ามาขายเนี่ยโหลุงเสียดายมาก
ครับเดี๋ยวเทปต่อไปเราไปแน่
ลุง ลุงไม่ขายที่นี่นะ
นะฮะ รู้ไหมครับ
ลุงลุงวิ่งกรุงเทพเลยครับ
ครับผม
วิ่งกรุงเทพส่งกรุงเทพเลย
โอ้โหดีมากเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะความความมหัศจรรย์สองเกอร์นะซึ่งเกิดกับ
แล้วจบ
พริกไทยเข้ามาทางนี้เลย
ไทย ฮะเราลองดูนะครับ
มาทางนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้เกิดการเก็บเกี่ยวโอ้โหเสียดายนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่นะครับ
นี่
อันนี้จะเกิดอ่าอันนี้คือคือเม็ดอ่อนๆที่เขากำลังจะแตกออกมาอันนี้คือใช่
นี่ นี่ขออนุญาตเด็ด นี่
อันนี้คือที่นี่ฮะ
นี่ฮะพริกไทยนะคะซึ่งนะฮะคุณลุงได้ใช้กอแก้วตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ทำการเก็บเกี่ยวไปกี่ครั้งแล้วครับ
ครับ
สี่ไหม
อ่า สี่ครั้งแล้วครับ
สี่ครั้งนะที่ต้นชั่วโมงที่คุณลุงบอกไว้
ครับ
นะครับทีนี้เรามาดูนะครับกับการ คือความแตกต่างกับการที่ ชาวเกษตรกรหลายๆคนที่ได้ใช้อ่าอย่างอื่นแล้วมาใช้กอแก้วเนี้ยการที่เราจะรูด ปุ๊บเนี่ยรูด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 เก็บเนี่ย มันจะง่ายดายกว่าอันเก่ายังไงหรือเปล่าครับมันมีความแตกต่างไหมกับการเก็บ
กับการเก็บนะครับ
พริกไทย ครับ
เก็บนะฮะการเก็บพริกไทยนี่เราจะเก็บเป็น
อ่า
อ่าฮะ
ช่อ
เป็นช่อ
เก็บช่อนะฮะเก็บเก็บเป็นช่อ
แต่ที่ที่ที่คุณเห็นเห็นเนี่ย
อ่าฮะ
เยอะๆเนี่ยกำลังเป็นช่ออ่อน
อ๋อนี่เป็นช่ออ่อน
อ่าเราเรา เราไม่ได้เก็บแก่เราขายช่ออ่อน
เราขายช่ออ่อน
ขออนุญาตบอมนึกว่ามีการลูดเก็บนี้
เออไม่ใช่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 
<laughs> อ๋อนี่คือเป็นช่ออ่อน
เก็บเก็บเป็นช่ออย่างนี้ไปเลย
ช่ออ่อนทั้งหมดเลย
อ๋อเหรอครับ
อ่าเก็บเป็นช่อ
อ๋อ
เราเราเราขายสด
ใช่
ขายสด
อ่าไม่ใช่ขาย
ขายทั้งช่อช่อเลยเขาขายเป็นไงเป็นโลหรือเป็นอะไรครับ
อ่า
เป็นโลครับ
เป็นโลครับ
เป็นโลแล้วเท่าไหร่ครับออกจากที่นี่
ตอนนี้หน้าสวนสามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ครับ
อ๋อ
สามร้อยสองร้อยหนึ่งร้อยบาท
แล้วจะไปขายห้าร้อยหกร้อยเรื่องคุณ
อ่าใช่ครับ
ใช่
เขาจะขายยังไงก็เรื่องของเขาครับ
<laughs> ตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้เห็นกันเลยนะครับว่าในคือพริกไทยนะมีชื่อพันธุ์ไหมคุณลุง
มีครับ
พันธุ์อะไรครับ
ซีลอนครับ
ซีลอน
ครับ
นะมีหลายพันธุ์ใช่ไหม
มีมีสองพัน
มีสองพันธุ์มีซีลอนกับ
อ่า ของของมาเลลุงลุงจำชื่อไม่ได้เนาะของมาเล
นะฮะ ครับ อ่าของมาเลกับซีลอน
ครับ
นะครับ
ซีลอนนี่ของอินเดีย
อ่านี่ของอินเดียนะฮะท่านผู้ชมนะฮะซีลอน
ครับ ซีลอนของอินเดีย
นะฮะแหม หอม
ของมาเลอ่าซากวักซากวัก
หอมมาก ครับผม
อ่าชื่อซากวักของของของมาเล
มาเลสักวัก
ยอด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 เขาจะแดง
ครับผม
อันนี้ยอดขาว
ยอดขาว
อ่ายอดขาวครับ
นะฮะทีนี้บอมอยากถามคุณลุงนิดนึงนะครับว่า ก่อนที่จะใช้เนี่ยฮะกับความคิดที่คุณจะลุงจะใช้กอแก้วเนี่ยลุงเห็นอะไรของกอแก้วถึงจะมาใช้
ก็
เห็นอะไรความเด่นของมัน
จริงๆแล้วอย่างที่ลุงบอกตอนแรกอะเนาะ
ครับ
ที่เห็นรายการที่ออกทีวีเนี่ยทุกรายการทุกพืชเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็มองจุดเด่นของของของกอแก้วอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมันมีตัวที่ว่าลุงชอบมากคือว่ามันไม่ใช่สารเคมี
อืม
นะครับไม่ใช่สารเคมีตัวนี้เลยละเป็นชีชีวภาพ
อืม อืม ชีวภาพนะฮะปลอดสารพิษ
ครับ ลุงก็ตัดสินใจเอาเอามาใช้
ครับ อืมนี่คือจุดเด่นที่ที่ลุงเห็นว่าไม่มีสารพิษ
อ่าอ่า ถูกต้อง
นะฮะแต่ตอนนี้พี่นัทของผมหายไปไหนแล้ว อุ้ย
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่
<laughs> อยู่ อยู่นี่นะพี่นัททีนี้เรามามาเรามาในช่วงสุดท้ายกันดีกว่านะครับ
ครับ
ผมอยากให้นะชาวเกษตรนะทำการเปิดใจนะเปิดใจใช้กอแก้วของเรานะฮะก่อนที่คุณจะใช้อะไรสักอย่างเนี่ยผมว่านะหลายๆเกษตรกรหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนยาก
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ถ้าไม่ถ้าไม่เจอของที่แบบแจ๋วจริงอะไรจริงเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีการขอลองพี่พี่เคยให้แบบชาวเกษตรขอลองไหมฮะ
เคยมีครับ
มี
เคยมีครับ
มีด้วยให้ลองใช้กันเลย
เราให้ลองใช้กันเลยก็
แล้วพอลองใช้ปั๊บตามมาแล้วทีนี้อืมแน่นอนเลยทีเดียวนะวันนี้ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้มีการติดต่อนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของศูนย์ก็ดีนะหรือจะเป็นเจ้าของไร่ก็ดีนะฮะแล้วก็ผู้แนะนำนะครับวันนี้ผมอยากให้นะครับ
ตามมาแล้วครับ ใช่ ครับ ครับ
คุณลุงนะฮะช่วยบอกเบอร์โทรติดต่อสักนิดหนึ่งครับผม
เบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
เก้าหก
เก้าหก
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้าครับ อ่าสามารถโทรหาคุณลุงอยู่ตรงนี้เลยครับนะฮะข้างล่างขอบทีวี
ครับ
โทรศัพท์ใครครับ เอาดังแล้วครับลุงรับเลยครับ เขาโทรมาแล้วลุง
เออ
ลุงเชื่ออีกไม่ใช่ ก็พี่นัดมาทีมีการมีฮามีฮาก็คือ
พอบอกมาปั๊บเลยนะ
ครับ
เออบอกปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับยังไงก็ขอโทรติดต่อคุณลุงนิดนึง
ครับผม
ขอนิดนึงมีเคล็ดลับการปลูกพริกไทยไหมครับ
อืมมีเคล็ดลับไหม
บอกท่านผู้ชมนิดนึง
เอ่อก็มีช่วงปลูกนะครับ
ช่วงปลูก
ลงหลุมเนี่ยครับ
ฟังให้ดี
ครับ
ลงหลุม
อ่าลงหลุม
ลงหลุมการลงหลุม
อ่าการลงหลุมก็ขุด
ขุด
อ่าสี่สี่สิบลึกห้าสิบเซน
สี่สิบลึกห้าสิบเซน
ครับผม
นะครับ
แล้วกอแก้วนะครับ
ครับ
กอแก้วสองตัวสองเกลอมหัศจรรย์ขีด
ฉีด
ฉีดครับ
ครับ
ให้บางหรือหนาครับ
ฉีด ก็ฉีดตามปกตินะฮะ
ติดตามปกติ
อ่าฉีด ปกติที่เราเอา
เป็นฝอยๆอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่าเป็นฝอยๆประมาณนั้นนะที่เราฉีด
ครับ
อ่าฉีดฉีดใบเขาเลยแหละว่างั้นเถอะ
ครับผม อ่าพอฉีดปั๊บ
ผสมสูตรเดียวกัน
ครับ
อ่ะฮะ
แล้วก็ปลูกครับ
แล้วก็ปลูก
ครับ
อืมเนี่ย
คือฉีดลงในดินก่อน
ฉีดลงในดิน
อ่าฉีดลงในดิน
อ๋อ
นะฮะที่มีความลึกสี่สิบ
ที่มีความลึก
ครับ
นะฮะแล้วก็สูง
ครับ
อ่าห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
ครับ
นะครับผมนี่คือเคล็ดลับเลย
ครับผม
กับการปลูกของพริกไทย
ครับ
นะฮะขอบคุณมากเลย
แล้วมีอะไรรองก้นหลุมอีกไหมครับลุง
มีอะไรมีอะไรรอง
ไม่ต้องเลยโอ้
ไม่มีฮะไม่มีไม่มี
โอ้คือดินเปล่าๆเลยพี่
พริกไทยพริกไทยอย่าเอาอย่าเอา
นี่คืออืม
ขี้งัว ขี้ไก่
ครับ
ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
อย่าใส่นะครับ
อืม
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตายได้
อืมอืม
โอ
ก็คือเรีย้กเขาเขาก็ทบไม่ได้
ครับผม
แต่สองเกลอมหัศจรรย์ใช้ได้ครับ
ใช้ได้อืม
ฉีดเลยฮะฉีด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 ให้ได้ทุกหลุมเลย
อืม จึงเกิดความมหัศจรรย์ณตอนนี้เลย
นะครับผม
นะทีนี้เจ้าของศูนย์ของเราครับนะช่วยบอกสมาชิกหลายๆคน
ครับ
นะที่หันมาใช้กอแก้วเนี่ยนะพอผลดีเกิดขึ้นแล้วนะครับก็อยากจะให้บอกต่อกันเขาบอกว่าบอกต่อแล้วรวย
ครับ บอกต่อกัน รวยใช่บอกต่อแล้วรวย
นะ นิดหนึ่งครับ
นะครับ ถ้าเราใช้กอแก้วนะครับเรามีการบอกต่อนะครับ อ่ารับรองรวยแน่นอนนะครับ
อือฮึ
ทั้งพืชผลและการเกษตร
อือฮึอุดมการณ์นะฮะที่ผมได้นั่งคุยกับพี่พี่วิทย์เขาบอกอุดมการณ์พอเพียง
อ่า น่าจะรู้ ครับ ใช่ครับอันนี้คือจุดหลักของที่ผมมาทำด้านนี้
อ่า ดำเนินตาม พระดำริของพ่อหลวงของเรา
ในหลวง ครับผม
นะครับโดยการ
ครับ เศรษฐกิจพอเพียงหรือปลูกพืชปานีก็ที่เขาเรียกว่าเกษตรเชิงปานี
ครับผม
นะครับก็คือการปลูกผสมผสานหลายๆอย่างอยู่ในไร่เดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับอย่างเช่นคุณลุงสมนึกเนี่ยคุณลุงก็จะปลูกทั้งมะปรางมะม่วงก็มี
อือฮึ
แต่เขาโอเคเขาเป็นระเบียบเรามองอาจจะไม่ใช่ผสม
อ่า
ครับผม
นะครับแต่ในพื้นที่เราสามารถแบ่งแปลงว่าแปลงนี้ปลูกอะไรปลูกอะไรให้มันหมุนเวียนกัน
ครับผม
ของคุณลุงนี่ก็จะมีหน่อไม้ฝรั่งอีกนะ
อือ
หน่อไม้ฝรั่ง
นะฮะ
หือเดี๋ยวเทปต่อ
อยู่ด้านหลัง
มีหน่อไม้ฝรั่ง
ไป
ครับ
นะฮะ
มีพริกไทยมีมะปรางมีมะม่วงหรือมีถั่วพูอยู่หน้าบ้าน
ครับผม โอ้โห โอ้โห
อีกที่เห็นนั่นก็
ไอ้ตอนนี้ลุงพริกไทยลุงปลูกแยกแล้วเริ่มเริ่มแยก
นะมีปลูกแยกอีกอ่า
ไปทางนู้น
ทางทางทาง
ปลูก
อีกแล้ว
ด้านนะฮะ
แยกอีก
มีแตกแขนงสาขา
ทางโน้น
อ่า
อ่าทางโน้นจะทำเป็นเรื่องเป็นราวจะไม่
เรื่องเป็นราวใช่
ไม่ไม่สวนผสมนะฮะคือคือคือแบ่งโซนเลย
อืม
แบ่งโซนอ่า
อืมโอเคแล้วนี้ถ้าท่านผู้ชมมาติดต่อคุณพี่วิทย์
แบ่งโซน
ครับผม
เบอร์โทร
อ่าศูนย์เก้าห้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าครับ
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
ห้าสี่ศูนย์สี่ครับ
ห้าสี่ศูนย์สี่ครับ
ครับผม
นะฮะด้านล่างทีวีของเราตอนนี้นะครับมีเบอร์โทรนะของเจ้าของศูนย์ของเรา
ครับผม
ในเจ้าของศูนย์พิจิตร
ใช่ครับ
ตำแหน่งตรงไหนครับ
อ่าอยู่ตรงซอยศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ
ครับผม
อ่าชาวคนพิจิตรจะรู้ดี
ครับผม
ครับหรือ
นะฮะ
พูดง่ายๆก็คือ ใกล้กับสถานีขนส่ง
ครับ
พิจิตร
อ่าใกล้กับสถานีขนส่งนี่ใกล้นะ
ครับอยู่อ่า ครับผมใกล้นะครับ
ดีมากเลยทีเดียว
ก็ ถามคนในละแวกนั้นได้
อ่าแล้วก็จะมี
ว่ารู้จักกอแก้วอยู่ตรงไหน
มีป้ายใหญ่ๆนะฮะคนหล่อๆยืนทำอะไรครับ
นี่ครับนี่ครับอ่ายืน หล่อมากเลยคนนี้โคตรอิจฉาเลย
อ๋อ ท่านใดที่ติดต่อกอแก้วเชิญมาทางนี้เลย
<laughs> คือใจเลย
เสียงหล่อๆของท่าน
<laughs> เสียงหล่อๆใช่
อ่านะฮะอีกท่านหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยคือพี่นัทนะครับซึ่งเป็นตัวแทน
ครับ ตัวแทนจำหน่าย
นะฮะตัวแทนก็อยากจะให้มีการติดต่อมาในเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
แปดเจ็ดหกเจ็ดครับ
แปดเจ็ดหกเจ็ดครับ
ครับ
นะฮะโทรหาพี่นัทของเราได้เลยนะครับมาที่ร้านของพี่นัทเอ้ยมีมี <laughs> มีอาหารมีอะไรให้กินไม่ใช่โทรมาปรึกษาเรื่องกอแก้วใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็พี่นัทสุดหล่อคนนี้นะฮะก็สามารถปรึกษาเกี่ยวกับสินค้าของเราได้ทั้งหมด
ครับ
ถูกไหมครับแล้วถ้าเขาบอกว่า ชาวเกษตรกรขอคืนนี่ทำยังไงดีเขาบอกว่าใช้ไม่ดีเลยฉันขอคืน
ยินดีครับ
ยินดีอะไรครับ
ยินดีรับคืนครับ
นี่คือ คำจากเจ้าของศูนย์ของเรานะครับแล้วพี่นัทด้วยไหมครับ
ยินดีรับคืน เจ้าของสวนครับ
ครับผม
ยินดีไหมครับ
ยินดีครับ
โอเคนะครับ
ถ้าไม่ดียินดีรับคืน
วันนี้นะครับผมดีเจบอมโจมงนะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับคำวาจาใดที่ไม่ถูกต้องต้องขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมมีความสุขที่สุดแล้ววันนี้ผมจะทำให้ทุกคนนะครับมีความสุขรวมไปถึงความรวย
ใช่
นะถ้าคุณบอกต่อและคุณร่ำรวยอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะ
แน่นอน ครับ
โลโก้บอมจำได้ไหม
ยัง
แล้วพบกันใหม่ฮะกับรายการเกษตร Happy สวัสดีครับ
การเกษตร สวัสดีครับ เร็ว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 
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ฮะ
อ๋อ
โอ้ลุง
ลุง
เป็นเพี้ยเพี้ย
อันนี้ <laughs> อันนี้ไม่ใช่เพี้ยธรรมดาเนี่ยเพี้ยกระสอบนะฮะแจ้งตำรวจเลยไหมครับ
แจ้งตรงนี้ต้องแจ้ง
เออแจ้งตำรวจเลยดีกว่ามา
พี่อยู่ทำไมไปดิวิ่ง
เดี๋ยว
วิ่ง
อย่าอย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันนี้คาหนังคาขาวเลยลุง
เออ
เออเนี่ยเพี้ยกระสอบนะฮะชาวเกษตรรู้จักกันดีนะแต่เราก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าพริกไทยเราเกิดด้วยกอแก้วถูกไหมครับนะฮะจริงไหมครับ
ครับนี่แหละครับผมเห็นเขาดกผมเดินจะเอาไปวิจัยหน่อย
อ่า
นะครับ
นี่จะเอาไปวิจัยโอ้วิจัยอะไรตั้งหลายช่อโอ้ยเพียบเลยทีเดียวนะครับ
วิจัยหน่อย
ท่านผู้ชมครับฉลาดเลือกฉลาดใช้ต้องใช้กอแก้ว
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ฮะ
อ๋อ
ลุงอันนี้
เป็นเพี้ยเพี้ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เพี้ยธรรมดาเนี่ยเพี้ยกระสอบนะฮะแจ้งตำรวจเลยไหมครับเออแจ้งตำรวจเลยดีกว่ามา
แจ้งตรงนี้ต้องแจ้ง
พี่อยู่ทำไมไปดิวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวอย่าอย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันนี้คาหนังคาขาวเลยลุงเออเนี่ยเพี้ยกระสอบนะฮะชาวเกษตรรู้จักกันดีนะแต่เราก็อยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่าพริกไทยเราเกิดด้วยกอแก้วถูกไหมครับนะฮะจริงไหมครับ
เออ
ครับนี่แหละครับผมเห็นเขาดกผมเดินจะเอาไปวิจัยหน่อย
อ่านี่จะเอาไปวิจัยโอ้วิจัยอะไรตั้งหลายช่อโอ้ยเพียบเลยทีเดียวนะครับ
นะครับวิจัยหน่อย
ท่านผู้ชมครับฉลาดเลือกฉลาดใช้ต้องใช้กอแก้ว